ปัญหาโซ่ขาดโซ่หย่อนลูกค้าเคยเจอไหมคะ เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา ราคาเครื่องอาจจะถูกแต่ค่าซ่อมบำรุงแพงมาก ถ้าลูกค้ามาซื้อเครื่องของช้างแทรกเตอร์ ลูกค้าจะไม่พบเจอปัญหานี้เลยค่ะ เพราะเราใช้ระบบเพลาขับใบมีด มีความทนทานสูง ดูแลรักษาง่ายแค่อัดจระบีอย่างเดียวจบค่ะ มีเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ เครื่องตัดอ้อยแบบวางกองของเรามีให้ลูกค้าเลือกด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นค่ะ 1. รุ่น F16M ใช้กับรถแทรกเตอร์ 70 แรงม้าขึ้นไป ตัดได้ 80-200 ตันต่อวัน 2. รุ่น F16L ใช้กับรถแทรกเตอร์ 45-60 แรงม้า ตัดได้ 40-100 ตันต่อวัน 3. รุ่น T900 ใช้กับรถแทรกเตอร์ 70 แรงม้าขึ้นไป ตัดได้ 80-100 ตันต่อวันค่ะ 4. รุ่น S500 ใช้กับรถแทรกเตอร์ 45-60 แรง ตัดได้ 40-60 ตันต่อวันค่ะ ตัดเร็ว ตัดไว วางกองสวย ราคาไม่แพง ต้องช้างแทรกเตอร์ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 063-215-3009 ค่ะ เบอร์น้องแพรนะคะ หรือเข้ามาได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์ 209 หมู่ 9 ตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แวะเข้ามารับชมกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ